เราจะพากันไปที่ภาคอีสาน เพราะว่าที่ภาคอีสานเนี่ยนะคะเขาจะมีเครื่องดนตรีที่เรียกว่าโปงลางโปงลางสะออน
อืม อ๋อ โอเค
แต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นคนรุ่นใหม่ที่อยากจะสืบสานนะคะ เป็นคุณครูบรรจุใหม่ ให้ไปฟังเสียงสักนิดนึงทันไหมอ่ะสักหน่อยสิ เสียงเล่นโปงลาง มาไหมคะ
อ่ามานี่นี่
นี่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  อ่ะเล่าให้ฟังเลยก็แล้วกัน นี่คือการบรรเลงและการรวมตัวเข้าวงของวงโปงลาง นักเรียนโรงเรียนโนนเคราะห์วิทยาและเยาวชนในเขตบ้านโนนเคราะห์สามหมู่บ้าน แล้วก็รวมไปถึงหมู่บ้านใกล้เคียงด้วยทำไมเขามารวมตัวเป็นวงโปงลางล่ะเขามาเล่นดนตรีด้วยกันอ่ะมาแล้วมาแล้ว
อืม โอ้โหมันต้องสนุกอย่างนี้โปงลาง
เออเขามาเรียนเขามาฝึกเล่นเครื่องดนตรีอีสานแบบฟรีๆค่ะเขาไม่ได้ต้องเข้าคอร์สอะไรเสียสตุ้งสตังเลยเพราะว่าคนที่สอนเนี่ยเขามีใจอยากจะสอนทั้งเครื่องดนตรีพิณแคนเกาะโหวดกลองยาวติดคอนแทคดนตรีอีสานอีกหลายประเภทเลยนะคะน้องอยากรู้อะไรอยากเรียนอะไรพร้อมถ่ายทอดค่ะจัดที่โรงเรียนโนนเคราะห์วิทยาตำบลบ้านขามอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิโดยครูที่สอนเนี่ยชำนาญสุดๆเพราะว่าเคยรวมตัวกันไปเล่นโปงลางสมัยที่เรียนด้วยกัน
นี่ เนี่ยผมชอบตรงเนี้ยคือคนที่สอนเนี่ยเป็นกลุ่มเพื่อนเป็นแก๊งเพื่อนสมัยมหาลัย่
ใช
แล้วพอมหาลัยมันต้องมีกิจกรรมอะไรสนุกสนุกทำกันใช่ไหมแก๊งเนี่ยเขาก็เลยไปเล่นโปงลาง
อืม
ฝึกสอนเล่นกันเองสนุกสนานแต่ทีเนี้ยพอเรียนจบปั๊บแต่ละคนก็แยกย้ายไปทำงานก็มีเป็นครูเป็นอะไรกันบ้าง
ถูก ไปไปบรรจุเป็นครู
เออ
ที่อยู่ต่างอำเภอกันด้วยนะ
ถูกทีเนี้ยแหมผมจิตหัวใจนะมันก็คิดถึงกันนะ
ใช่
ความสนุกสนานในการเล่นโปงลางแบบนี้อ้าวก็รวมกลุ่มกันเลยจันทร์ถึงศุกร์เป็นครูทำหน้าที่กันไปแต่เสาร์อาทิตย์ครับด้วยความที่ชอบแบบนี้อยู่แล้วนะก็เลยนี่แหละเปิดสอนให้กับเด็กๆนะเผื่อใครอยากจะเล่นอะไรก็มาเลยเดี๋ยวสอนให้ฟรี
อืมนะคะแล้วเขาก็สมทบทุนกันนะแบบว่าเอาตั้งวงเลยจริงจังเลยไปเปิดหมวกตามตลาดนัดด้วย
อืม โอ้นี่แหละมันอย่างเงี้ย
เออแล้วก็สอนดนตรีพื้นบ้านตามโรงเรียนตามชุมชนเนี่ยเขาก็เลยมีนักเรียนมาจากหลายหมู่บ้านไงมารืวมวงกันสอนแบบตัวต่อตัวเลยนี่ได้ข่าวดนตรีแบบชิ้นต่อชิ้นจับมือทำอ่ะ
อ ม ครับ
ทั้งภาคทฤษฎีทั้งภาคปฏิบัติเลยนะคะโอ้โหแต่ละท่านเนี่ยนะคะเคยเล่นกันมาด้วยกันมันก็มีความผูกพันเนาะตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าอยากจะให้เด็กๆได้ใช้เวลากับดนตรีมากกว่าจะได้ไม่ต้องไปยุ่งกับยาเสพติดไม่ต้องไปยุ่งโทรศัพท์มือถือมากนะจะได้มีเวลาพบปะเพื่อนฝูงกันและอาจจะกลายเป็นอาชีพของเด็กๆได้ในอนาคตดนตรีอีสานก็จะได้ไม่สูญหายไปด้วยค่ะ
อืม อ่ะจริงจริง ครับ